อุ้ยใครดับไฟวะเฮ้ยใครดับไฟมันเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้ ใครก็ได้เอ้ยโอ้โอ้ใครได้อุ้ยอุ้ยเทพเทพโอ้ยเทพทูนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าครับแก้วนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับเติมง่ายได้ทันทีนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช้ ไอ ดี Password นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่คุณใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้นก็สามารถเติมได้แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือเติมถูกมากกว่าเติมเองในร้านเกมแบบแน่นอนนะครับเติมถูกมากนะครับจากแพ็ค สามพัน เหลือ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็มีภาพนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเติมง่ายนะครับไม่ผ่านใครนะครับเติมด้วยตัวเองเติมง่ายได้ทันใจนะครับเทพไวเก่งไวต้องเทพทูนะครับผมในณวินาทีนี้กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมรีราบีมนะครับและในวันนี้เราอยู่กับเกมเดิมนะครับ Ragnarok M Classic นั่นเองนะฮะและก็เหมือนเดิมครับต้นเดือนนะครับจะมีแฟชั่นใหม่มานะซึ่งแฟชั่นนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นแฟชั่นสำหรับสาย sup สายถึกชื่นชอบกันนะครับชื่อคลิปก็อาจจะบอกว่าแฟชั่นสายถึกห้ามพลาดหรือแฟชั่นของชอบสายถึกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะเพราะว่าแฟชั่นที่เข้ามาเนี่ยมีส่วนอะไรบ้างนะครับเป็นแฟชั่นกลางพรนะครับที่อัปเดตเข้ามาตลอดเนาะมาดูเลยดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอ๋ นี่ครับมีในส่วนของสองส่วนครับที่ถือเป็นคดีเด็ดในตอนนี้นะครับว่าพระอย่างเราหรือว่าสายถึกอื่นๆเนี่ยก็คือเป็นพาราเดโวเนี่ยจำเป็นต้องมีหรือเปล่านะครับในส่วนของหัวและก็ปากดิวโดนะครับนะนะขอเรียกส่วนหัวมาก่อนเลยนะครับส่วนหัวเนี่ยดีหรือเปล่านะครับในส่วนของออฟนะครับมีอะไรบ้างนะวิทห้าเปอร์เซ็นต์ลด damage ทุกเผ่า แปดเปอร์เซ็นต์ ในสถานะผิดปกตินะครับ def เพิ่มขึ้น M def เพิ่มขึ้นอย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ เอช พี Restore ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเด้งเลือดปะ เอช พี Restore น่าจะประมาณนั้นนะครับแต่ที่เราโฟกัสหลักๆคือแค่วิทกับลด damage เผ่าเผ่าเนี่ยก็คือเดือดแล้วครับนะในส่วนของแบบว่าเมื่อโดนสถานะผิดปกติเนี่ยถือว่าเป็น option เสริมแล้วกันนะครับโฟกัสหลักๆคือวิทและลด damage เผ่าครับเป็นค่าที่รู้สึกว่าเดือดมากๆครับเป็นค่าที่หาได้ยากครับแล้วก็ไม่ค่อยมีมาครับแต่หลังๆนี้เริ่มมีมาเรื่อยๆแล้วแล้วก็เป็นค่าที่ดุดันมากครับโหดกว่า M Def อ่า P Def แน่นอนนะครับเพราะว่าในเกมเนี่ยมันจะมีเผ่าและธาตุนะครับอันนี้คือลด damage เผ่าตรงๆเลยนะครับเน้นๆเลยนะครับมันจะดีและถึกมากๆครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาต่อมาครับว่ามันเคยมีแฟชั่นที่เพิ่งผ่านมานะครับเป็นหมวกแกะหรือว่าในส่วนของหัวนู่นนี่นั่นนะครับมีหัวกิวหัวบ้านกิวหัวหกหกครับแล้วก็หัวใหม่ครับรวมๆแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่หมวกครับที่เป็นคดีเดตในตอนนี้นะครับหรือว่าเป็นตัวอย่างว่าแบบว่าเฮ้ยใช้ส่วนไหนดีครับเราก็จะมาอธิบายกันเลยดีกว่าว่าในกรณีไหนควรใช้อันไหนดีนะครับเนื่องจากผมมีทุกหมวกแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะเป็นค่าที่ค่อนข้างจะอ่าใกล้เคียงกันนะครับตีบงตีบวกนะครับแล้วก็การบวกน่าจะแบบเอ่อสามารถที่มันได้นี่ครับมาดูกันเลยดีกว่าระหว่างแฟชั่นก่อนดีกว่านะครับแฟเก่าและแฟใหม่ครับที่เพิ่งผ่านมานะครับหมวกแกะครับที่ ร้อนแรงนะครับ แล้วก็ดุเดือดเหมือนกันครับ แล้วก็หมวกนี้นะ ดีกว่าอะไรดีกว่านะครับ ต้องมาดูเลยว่าหมวกแกะเนี่ยอันเก่าเนี่ยครับ มันบวกอะไรบ้างนะครับ Max เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ Sleep Resistance สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อได้รับ damage นะครับ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยเข้าสู่สภาวะ Sleep ครับ สาม วินาที ที่เราโฟกัสหลักๆสำหรับหมวกแกะเนี่ยจะมี สอง ค่านี้ครับ ก็คือ Max เอช พี เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดหลับได้ครับ แล้วก็ในส่วนของหมวกใหม่เนี่ยนะครับ มีวิทย์นี่ครับ ก็คือได้เลือดใกล้ๆกัน ผมไม่รู้ว่า Max เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ กับวิทย์ห้าเนี่ยอันไหนมากกว่ากันนะครับ แต่ถือว่าได้เลือดทั้งคู่นะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันเนี่ยจะเป็นในส่วนของฝั่งแกะเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ sleep ได้ครับ แล้วฝั่งขวาเนี่ยก็คือลด damage ทุกเผ่า แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ในจุดนี้เนี่ยที่ต่างกันก็จะเป็นตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าให้นับความถึกเนี่ยทางฝั่งขวาเนี่ยจะถึกมากกว่านะครับแบบแน่นอนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยใครบอกว่าเฮ้ยผมมีหมวกแกะอยู่แล้ว ผมไม่ต้องไม่จำเป็นต้องซื้อหมวกใหม่นี้ ได้ไหมนะครับ ผมขอบอกเลยว่าควรที่จะซื้อครับนะ แล้วก็จะมีคำถามมาอีกว่าเฮ้ยในเมื่อถ้าเกิดอย่างนั้นใช้หมวกใหม่ไปปุ๊บหมวกแกะทิ้งไปเลยได้ไหมนะครับ ส่วนตัวผมผมมองว่าใช้ได้ทั้งคู่ครับ อยู่ในแถบต่างละแบบว่าแต่ละสถานการณ์นะครับ อย่างเช่น ตอนที่แบบว่าอันนี้คือแค่ พี วี อี นะ พี วี อี ก็สามารถแบ่งใช้ได้แล้วครับ อย่างหมวกแกะเนี่ยมันจะดีมากๆเลยครับ ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยสู้กับมอนกีกี้มอนเยอะๆครับ เน้นจำนวนนะครับ แบบว่าพวก Oracle ยังไม่เจอบอสนี่ครับ ระหว่างที่ยังไม่เจอบอส มี monster เยอะๆมารุมตีเราเนี่ย มันจะดีครับ เพราะว่าเราสามารถแปะสถานะ sleep ให้กับ monster รอบๆได้นี่ครับ ก็คือมันจะติด sleep ใส่มอนได้เนาะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นไม่โดน damage นั่นเองนี่ครับ ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยทำให้ monster เนี่ย sleep มันก็ไม่สามารถตีเราได้ เราก็จะถึกขึ้นเป็นนัยยะนี่ครับ แบบว่าเป็นแบบว่าทางอ้อมเนาะ มันจะดีมากๆครับ เมื่อเราเจอกับมอนหมู่เนาะในส่วนของหมวกแกะ และ ดังนั้น แต่ แล้วเราจะใส่หมวกใหม่นี้ยังไงล่ะ หมวกแฟร์ใหม่เนี่ยใส่ตอนไหนครับ ใส่ก็ต่อเมื่อเราเจอบอสนะครับ หมวกใหม่จะกันได้ดีกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าในส่วนของหมวกแกะเนี่ยบอสเนี่ยไม่สามารถติดสถานะ sleep ได้นะครับ มันเป็นปกติอยู่แล้วเนาะบอสไม่ติดสถานะนะ ถ้าติดมันก็จะโกงไปนะครับ ดังนั้นหน้าที่ในการแทงบอสเนี่ยก็จะตกไปในส่วนของหมวกใหม่ครับ ผมเลยแนะนำให้เพื่อนๆครับมีสองหมวกนะ ก็คือหมวกแกะเนี่ยเอาไว้แทงมอนเยอะๆนี่ครับลง Oracle แต่ถ้าเกิดว่าเจอบอสเนี่ยค่อยสลับกันนะครับ ใส่สลับคู่กันจะเห็นในส่วนของ shortcut เนี่ยผมจะใส่ไว้สองอันเลยนี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดมากๆครับ ควรมีนะครับทั้งสองชิ้นนะ มันดีทั้งคู่ครับ แล้วก็ใช้ในต่างสถานการณ์กัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งมาเล่นหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนเป็นสายถึกครับ ไม่จำเป็นต้องไปตามหาหมวกแกะก็ได้ ใช้หมวกอันนี้ตัวเดียวเพียวๆไปเลยก็ได้ครับ แต่นี้คือผมพูดในกรณีของเพื่อนๆมีหมวกแกะมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มีหมวกนี้เราก็จะได้แบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะครับนะ ใน พี วี พี เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเลยว่าเฮ้ยอยากจะให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ sleep หรือเปล่า หรือว่าคิดว่าพอแบบศัตรูใส่การ์ดกันหลับแล้ว เราก็เปลี่ยนมาใส่กันนี้ใส่แบบว่าหมวกใหม่แทนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ adapt ได้ทั้งคู่ ถ้าเกิดว่าเรามีหมวกเยอะขึ้นเราก็ adapt ได้ทั้งคู่ครับ ต่อมาเราจะมา พูดในส่วนของหมวกบ้านกิลกันดีกว่า หมวกบ้านกิลกับหมวกแฟใหม่เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เหมือนกันคือให้ค่าที่เหมือนกันเลยนะครับที่เด็ดๆเลยนะครับเลือดเนี่ยอันนี้ก็คือละไว้ในฐานที่เข้าใจแต่ในส่วนของลด damage เผ่าครับในส่วนของบ้านกิลเนี่ยมันก็ลด damage เผ่าเหมือนกันแต่เป็นแบบว่าเผ่า Demi-Human ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่ฝั่งขวามือเนี่ย เป็นเผ่าทุกเผ่าเลยนะครับไม่สนว่าเป็น Demi-Human ครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอันนี้ก็สามารถเรียกใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไปลงดันที่เจอ monster ที่ไม่ใช่ Demi-Human ไม่ใช่สี่กุมารไม่ใช่ Demi-Human เนี่ยในส่วนของทางขวามือเนี่ยจะดีกว่าครับแต่ในเมื่อเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเราจะไปเจอ monster ประเภทอะไรเป็น Demi-Human ครับหมวกบ้านกิลก็จะทำหน้าที่ได้ดีกว่าในกรณีที่เราเนี่ยรู้นะครับว่าเจอกับ monster อะไรแล้วก็ตีบวกให้แบบว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยความเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่านี้เนาะอย่างเช่นอันเนี้ยมันลดทุกเผ่าพันธุ์เอาตีซะว่าเหมือนลด Demi-Human แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยถ้าเราไม่ตีเกินสามเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ถ้าเกิดว่าเราตีสี่นะครับตีแบบตีบวกสี่ไปปุ๊บเราจะเป็น Demi-Human เก้าก็จะกันได้มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ครับยิ่งตีเยอะๆอันนี้ก็จะดีกว่าในส่วนของการ Demi-Human ตรงๆนะครับนะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะใช้ได้ดีในส่วนของหกหกเนาะในส่วนของบ้านกิลเนี่ยมันจะชัดเจนในหกหกครับ Guild War ไม่ได้ใช้ Guild War ใช้ของเช่า Guild War นะครับอันนี้คือตามความรู้สึกนะครับแต่เสียดายนะครับที่ผมไม่มีตัวอย่างแบบชัดเจนเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่มีตัวอย่างอย่างชัดเจนเนาะแล้วก็นี้คือใช้ความรู้สึกจากการที่เล่นมานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีหลังบ้านกิลก็เนี่ยหมวกบ้านกิลก็ถือว่าเป็นตัวเลือกเหมือนกันนี่ครับทำให้เราถึกขึ้นเป็นแบบเฉพาะด้านนะครับก็มีไว้ไม่เสียหายเหมือนกันฮะแต่ว่าต่อมานะครับคดีเด็ดต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่าหมวกหกหกครับหมวกหกหกเนี่ยจะมีเป็น damage reduct ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ได้รับรับ damage เนี่ยจะเป็น stack ขึ้นสูงสุดสี่ขั้นเนี่ยครับต่อเนื่องครับสี่วิก็คือมันจะ max สุดคือยี่สิบนะครับน้อยสุดคือประมาณสี่ประมาณนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนี่คือเป็นแบบว่ากันเผ่านะครับคืออย่างที่ผมบอกครับว่าอ่าสองส่วนนี้เนี่ย damage กับ reduct อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดีนะครับแต่เผ่าเนี่ยมันจะแน่นกว่านะครับแถมได้สถานผิดปกติอะไรก็ว่าไปด้วยนะครับนี่คือต่อให้หมวกเนี่ยผมบวกแปดนะ damage reduct แบบ สามจุดแปด ครับถือว่า off เนี่ยเถื่อนๆแล้วก็บวกเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันถึงคราวแล้วที่หมวกนี้ต้องไปครับนะส่วนตัวผมผมมองว่าหมวกนี้ก็คงจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมก็เอามาใส่ใน shortcut เหมือนกันนะแต่เอาไปใส่เป็นแบบว่าเปลี่ยนสลับการ์ดนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมจะเอาไปใส่การ์ดกัน fear อะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นแบบว่าหมวกมีหน้าที่แค่ใส่การ์ดนี่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องทำนี่ครับถือว่าดีแล้วอันนี้ถือว่าผมได้ลองเนาะแล้วผมก็จะได้เอามาอธิบายตามความรู้สึกครับว่ารู้สึกว่าอะไรมันดีกว่ากันนะครับดังนั้นหมวกนี้หน้าที่มันก็เลยตกไปนี่ครับนี่ครับก็ประมาณนี้นะ สำหรับข้อพิพาทสำหรับหมวกใหม่นะครับจำเป็นนะครับของดีครับจำเป็นต้องซื้อนะผมคิดว่านะยิ่งคนเพิ่งแบบว่ามาเล่นแบบว่าเปลี่ยนสวิตช์เป็นพระเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยครับมีการ์ดให้ใส่นะครับก็คือโหดเลยอะก็คือตอนเนี้ยมีอยู่มีอยู่สองหมวกที่แน่ๆเลยก็คือที่ใส่ได้ก็คือเนี่ยซ้ายกับขวานี่คือเยี่ยมครับถ้ามีทั้งคู่ก็สลับกันไปสลับกันมาอย่างสวยงามครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีหมวกบ้านกิลในกรณีที่เราเจอ Demi-Human หมวกบ้านกิลก็จะดีกว่าถ้าเกิดตีบวกสูงๆนะครับนะประมาณนี้นะต่อมาครับในส่วนของปากครับปากดิวโดนี่ครับนะในราคาคือทั้งสองเนี่ยราคาเหมือนกันนะครับคือ หกจุดแปด เอ็ม นะครับราคาก็ อ่าเก็บอาทิตย์หนึ่งนี่ครับอะไรประมาณนี้หมวกนี้เนี่ยครับเออปากดิวโดนะครับทำอะไรได้บ้างครับคือเพิ่ม Max เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เมื่อ refine หกครับจะต้าน damage ทั้งเผ่าทุกเผ่านี่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเวเดียวกับหัวเลยนี่ครับกันเผ่านะเป็นค่าที่หายากเหมือนกันครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีข้อแบบว่าโต้แย้งกันระหว่างปากโกรธกับ ปากดิวโดนี้อันไหนดีกว่ากันครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นพาราสายถึก ไม่จำเป็นต้องใช้ปากโกรธอยู่แล้วเนาะก็มาใช้ในส่วนของปากดิวโดได้เลยนี่ครับแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องการกันคนเนี่ยปากโกรธก็จะดีกว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่ากันเผ่ามันต่างกันไงอันเนี้ยนะครับมาดูในส่วนของปากโกรธนะครับปากโกรธที่มีลักษณะเหมือนกันคือมันกันเผ่าเหมือนกันแต่เนี้ยเป็นแบบว่าเจาะจงคือ Demi-Human ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่ปากโกรธเปล่าๆเนี่ยก็คือเท่ากับในส่วนของนี้แล้วนะครับแต่สิ่งที่ไม่ได้คือ Max เอช พี เนาะแต่สิ่งที่ปากโกรธจะมีก็คือ Variable Cast Time ครับลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าที่โหดเหี้ยมอยู่เหมือนกันนะครับนี่เป็นส่วนที่ทำให้เราต้องตัดสินใจครับว่าเราจะใช้ฝั่งไหนกันนะแล้วก็ทุกๆครั้งที่ตีบวกเนี่ย Demi-Human เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ยอันนี้คือจะเป็นกรณีเดียวเลยกรณีคล้ายกันระหว่างหมวกบ้านกิวแล้วก็หมวกใหม่อันนี้ก็คล้ายๆกันปากโกรธกับหมวกดิวปากดิวโดเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยครับในกรณีที่เราไม่ได้เจอ Demi-Human ครับถ้าจะเอาความถึกเลยเนี่ยปากดิวโดจะถึกกว่าครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไปเจอ Demi-Human นะครับ monster ประเภทนี้เนี่ยก็คือปากโกรธเนี่ยจะถึกกว่านะครับในเรื่องของนี้เนาะแล้วก็สิ่งที่ทำให้เป็นตัวเลือกเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนปากดิวโดหรือเปล่าครับไม่ใช่แค่การตีบวกของปากโกรธนะจริงๆคือปากโกรธสตาร์ทคือบวกสี่ก็น่าจะดีกว่าในส่วนของปากดิวโดแล้วนะครับแค่บวกหนึ่งก็ดีกว่าดิวโดแล้วถ้าเจอ monster ประเภทแบบว่าตรงสายนะครับก็จะดีกว่าปากดิวโดอยู่แล้วนี่ครับแต่สิ่งที่เราต้องมาตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งคือ variable cast time นะครับอย่างเช่นตอนนี้ครับผมพระเนี่ยจะมี skill หนึ่งครับที่ใช้ variable cast time หรือว่าเอ่อเวลาร่ายเนี่ยสูงครับก็เป็นส่วนของ skill ต้นไม้ครับนี่ นี่คือมีหลอดนะครับเพราะว่า deck ผมไม่เก้าเก้านะครับ deck ไม่เก้าเก้าแล้วก็ไม่ buff รวมครับอันนี้คือตอนไม่ buff รวมเนาะเราจะมีในส่วนของระยะเวลาร่ายเนี่ยลบ ห้าจุดหก ก็คือผมต้องร่ายประมาณ ศูนย์จุดเก้า วินาทีเนี่ยครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราใช้ปากดิวโดครับ ปึ๊บ ระยะเวลาร่ายเราจะเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกครับ นี่ นะก็คือจากลดห้าวิก็จะเหลือลดสี่วิอ่ะหายไป ศูนย์จุดห้า ทำให้เราเนี่ยยืนร่ายนานขึ้นครับ สถานการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเวลาเราตายเราตื่นขึ้นมาและเราอยากจะปักต้นไม้เนี่ยเราจะปักไม่ได้ดั่งใจครับแต่ถ้าเพื่อนๆมองว่าเฮ้ยผมไม่ซีเรียสในจุดนี้ พี วี อี ครับเราตายแล้วเราฟื้นขึ้นมาเราไล่ buff รวม buff และเราก็สามารถ ไล่หลอดได้เหมือนเดิมครับถ้าเรา buff รวมมันจะเพิ่มอ่าในส่วนของ buff ต่างๆของเรานะครับนี่ก็จะไม่มีปัญหาสำหรับการใช้ปากดิวโดนะครับอันนี้เนาะก็ถือว่าเยี่ยมเลยแต่ปากดิวโดเนี่ยจะมีข้อแม้ข้อหนึ่งครับก็คือ เราเนี่ยต้องตีบวกหกครับ ซึ่งแฟร์ฝั่งขวาการบวกหกเนี่ยค่อนข้างจะสยิมกรีเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องใช้ Battle Pass ครับ อันนี้เพิ่งรีทุกอย่าง Battle Pass มา แล้วก็คงจะมีเนาะใบบวกหกนะครับนะ ใครที่ยังไม่เติม Battle Pass ก็สามารถเติมกับเทพทูได้นี่ครับ ถูกกว่าเติมเองนะ อย่าลืมกรอกโค้ดผมด้วยนะครับ ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบบาทครับ เยี่ยมยอดนะ มา แวะขายของกันนี่ครับ นี่แหละก็คืออธิบายอย่างละเอียดตามที่ผมคิดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย อ่า ปากดิวโด้งผมเนี่ยอาจจะแบบว่าถึกกว่าแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้สูสีแบบว่านำขาดเลยตอนนี้ผมยังห่วง damage reduc ของผมอยู่เนาะ คือ damage reduc หายากมากนะครับ เราก็ต้องไปออฟมันอีกนะ ไหนลองออฟสักสองรอบครับ นี่ฮะ บ้า Max เอช พี ครับ เราสามารถเป็น Max เอช พี เปอร์เซ็นต์ได้ปะ ไม่มีครับ แปลว่าสิ่งที่เราจะได้ก็คือต้อง damage reduc เน้นๆเนาะ โอเค ไป อืม Healing ครับ Healing Attack M Def ครับ ดูดีนะ ไป ไม่พูดคำว่าไปไม่ได้ มา Damage reduc มา Damage reduc มา วิทเก้าครับ เอามาก่อน วิทเก้าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะ ไปบ้านกิว อันนี้ทีเด็ด อันนี้ขออนุญาตแถมๆหน่อยๆนะครับ ไปบ้านกิว ขออนุญาตไปบ้านกิวเลย บ้านกิวนี่คือทีเด็ดเด็ดดวงครับ อืม ไปละ มาแล้ว นี่ครับ มา บ้านกิวครับ แหล่งทีเด็ดครับ วิทและ damage reduc วิทและ damage reduc วิทและ damage reduc Max เอช พี ครับ มันไม่มีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนาะ Max เอช พี ครับ อ่วมครับ อ่วมครับ ก็ ก็อ่วมแล้วครับนะ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ไปทำในส่วนของสิ่งที่ อ่า มีประโยชน์แบบชัวร์ๆดีกว่า อันนี้ก็ถือว่าได้แล้ว ได้วิทย์เพิ่มขึ้นมา เก้า ครับ ก็แย่ไหม ก็ไม่น่าจะแย่สักเท่าไหร่มั้งนะครับ อัพพรุ่งนี้ดีกว่า เนี่ย เดี๋ยวลองดูซิว่าตรงนี้เนี่ย เอช พี พื้นฐาน แปดสองสองห้าศูนย์ ครับ แปดสองสองห้าศูนย์ นะ เดี๋ยวดูซิ แปดสองสองห้าศูนย์ นะครับ โอเค มันไม่เกี่ยวกับ Max เอช พี พื้นฐานนะครับ เราก็เอาเงินไปใช้จ่ายอย่างเหมาะสมแล้วนะครับ ก็ออฟนี้ก็น่าจะแบบได้แล้ว ว่างๆก็ค่อยออฟเล่นๆเรื่อยๆเปื่อยๆแล้วกันนะ เปล่าๆ คือแอปเปล่าๆเนี่ย คือมันเสียตังค์แบบสุดๆอะ เฮ้ย ดวงดี อืม เฮ้ย ไหนดูซิ ในปากมีอะไรบ้าง นี่ไง จัดไปสิบ ก่อนหยุด อีกสักสิบ damage reduc ไม่มาเลยครับ สิบสุดท้าย damage reduc สองจุดห้า Active เอ็ม เอ ที เค โอ้โห damage reduc สองจุดห้าครับ แต่ไม่ท้ายสุด Healing ห้าครับ Max เอช พี ครับ โอ้ย Healing Max เลยอ่ะ ขอโทษ หมดไป สาม เอ็ม นะครับ ฮือกลมๆ สุดท้าย คิแดม Healing โบ คิรีซิส คิรีซิส วิช วิชเจ็ดครับ แต่ไม่ท้ายสุด เฮ้ย จริงๆ วิทแปด Max เอช พี Max เอช พี ฟรี เฮ้ย damage reduc สองจุดเก้าครับ เอาสามได้ไหม damage reduc กับวิทครับ สองจุดเก้านะ เข็นสุดได้เท่านี้นะ เข็นสุด อันนี้คือแบบสุดซอยแล้ว น่าจะต้องเอา ผมก็ว่าวิท M Def Def นี้น่าจะแบบ พอละ พอละ หมดไป ห้า เอ็ม ครับ แบบว่าไร้พิธีรีตองครับ โอเค ถือว่าพอละไอ้บีม ไม่มีดวงกับเขาสักเลย เฮ้ยยังไง เอาให้แบบ ห้า เอ็ม ตรงๆเลย ห้า เอ็ม ตรงๆเลย ผีนั้น เออสะโอเคครับ ยี่สิบห้า เอ็ม หมดไป ห้า เอ็ม ครับ แบบว่าถามว่าได้อะไรไหมนี่ครับ ก็ไม่ได้อะไรเนาะ เอาไว้เราเป็นประมาณนี้นี่ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไลฟ์หน้าจะเป็นคลิปอะไร ไลฟ์อะไรก็รอติดตามได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมลีลาบีก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ